บริษัท SNP Post Tension จำกัด เป็นบริษัทที่ดำเนินการออกแบบประมาณราคา พร้อมผลิตและติดตั้งงานพื้น Post Tension รวมถึงให้คำปรึกษาทางวิชาการ โดยวิศวกรและทีมงานที่มีความชำนาญ และมีประสบการณ์ เพื่อตอบสนองความพึงพอใจของลูกค้า ด้วยคุณภาพที่ตรงตามเวลา และต่อไปนี้เป็นขั้นตอนในการทำงานระบบพื้น Post Tension ขั้นตอนที่ 1 ติดตั้งไม้แบบพื้น ขั้นตอนที่ 2 ติดตั้งแบบข้าง ขั้นตอนที่ 3 วางเหล็กเสริมล่าง ขั้นตอนที่ 4 ติดตั้งเหล็กกันระเบิด ขั้นตอนที่ 5 วางเหล็กเสริมล่างบริเวณหัวเสา ขั้นตอนที่ 6 ติดตั้งเหล็กเสริมรับแรงเฉือนทะลุ ขั้นตอนที่ 7 กำหนดตำแหน่งและจัดวางบาร์แชร์ตามความสูงโปรไฟล์ ขั้นตอนที่ 8 วางลวดสลิงโดยผูกติดกับบาร์แชร์ ขั้นตอนที่ 9 ติด anchorage และท่อเกาต์ ขั้นตอนที่ 10 วางเหล็กเสริมบนบริเวณหัวเสาและเหล็กเสริมพิเศษ ขั้นตอนที่ 11 เทคอนกรีต ขั้นตอนที่ 12 ถอดแบบข้าง ขั้นตอนที่ 13 ถอดหัว former ขั้นตอนที่ 14 ใส่บล็อกและจอส ขั้นตอนที่ 15 ดึงลวดและวัดค่า elongation ขั้นตอนที่ 16 ตัดหางลวด ขั้นตอนที่ 17 อุดเบ้าด้วยมอร์ต้า ขั้นตอนที่ 18 ไล่ลม ขั้นตอนที่ 19 อัดน้ำปูน ขั้นตอนที่ 20 ถอดนั่งร้านและค้ำยันกลับ จากน้ำหนักส่วนเกินที่พื้นจะรับได้ ซึ่งจะเริ่มจากขั้นตอนที่ 1 จนจบขบวนการ